ดีๆในสังคมกันบ้างนะคะ มูลนิธิจิตธรรมดีค่ะ รุดหน้าโครงการนี้นะคะ โครงการร้อยโลงพันโลงเพื่อชีวิตที่ดับสูญเพื่อที่จะแบ่งปันบ้านหลังสุดท้ายให้กับคนที่ยากไร้ค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เดินหน้าในการจัดกิจกรรมเพื่อศาสนาแล้วก็สังคมอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้เลยค่ะ
มูลนิธิจิตธรรมดี มูลนิธิที่ใช้ลมหายใจเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์สังคมและศาสนา ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านจิตธรรมดี ตำบลพระยาบรรลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในพื้นที่กว่า 5 ไร่ มีลานปฏิบัติธรรม และแดนเทพ ซึ่งมีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์เทพเวลาขนาดสูง 5 เมตรจำนวนมาก ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจของเพื่อนสมาชิกสายบุญ และคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ตามแนวทางบารมีเทพเป็นกำลังใจ บารมีธรรมเป็นหลักชัยของชีวิต ฝั่งตรงข้ามเป็นวิหารและโพธิสัตว์จิตธรรมดี เป็นพื้นที่สำหรับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ประกอบไปด้วยอาคารวิหารธรรม ประดิษฐานพระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก และรูปปั้นท่านพญายมราชขนาดใหญ่ รวมถึงโรงทานมหาบารมี จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพ และบริจาคโลงศพแก่ผู้ยากไร้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศชาติประสบกับวิกฤตทั้งด้านอุทกภัยความยากจนและโรคระบาด คุณโสภณสืบสม ประธานมูลนิธิจิตธรรมดี เปิดเผยว่ามูลนิธิจิตธรรมดี เริ่มต้นจากกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆ ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ในการทำสาธารณประโยชน์ สร้างประโยชน์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สังคมและศาสนา อาทิรวมกลุ่มกันขัดห้องน้ำกวาดลานวัด มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ รถเข็นพออ้อมผู้ใหญ่ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ติดเตียงผู้ยากไร้ มอบทุนการศึกษาให้เด็กยากจน ไปจนถึงการสร้างสาธารณประโยชน์เช่น การถมดินทำทางเข้าวัด การสร้างห้องน้ำและศาลาอเนกประสงค์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นอกจากนี้ยังดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งด้านศาสนาและสังคม จัดทำโครงการร้อยโลง พันโลง เพื่อชีวิตที่ดับสูญและกิจกรรมทอดผ้าป่าโลงศพถวายองค์พระยายมราช เพื่อนำไปส่งต่อให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ต่างๆด้วย
ผมก็เลยมองเห็นว่างั้นเราทำบ้านหลังสุดท้ายสินี่คือบ้านของเรานะทุกคน ก็ต้องไปสู่บ้านหลังนี้ให้เกิดเป็นมรณสติและช่วยเหลือผู้ยากไร้คนที่เขาไม่มีโรงคนที่เขาต้องไปขอนู่นขอนี่คนที่เขาลำบากมีอีกเยอะก็เลยเป็นการแบ่งปันโลงและเป็นการเตือนเกี่ยวข้องมรณสติให้รู้ว่าทุกคน ยังไงก็ต้องตายเหมือนกัน วันนี้เราให้บ้านหลังสุดท้ายกันดีกว่า เพื่อช่วยเหลือสังคม
สำหรับมูลนิธิจิตธรรมดี จดทะเบียนก่อตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาประมาณ 5 ปี แต่สำหรับกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาเกือบ 20 ปี เน้นให้คนเข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตได้จริง และช่วยเหลือสังคม ศาสนา โดยไม่หวังผลตอบแทน ภายใต้แนวทางกลุ่มจิตธรรมดี คิดดี พูดดี ทำดี บ้านจิตธรรมดี บ้านของบัวใต้น้ำที่พยายามสร้างกรรมดี มูลนิธิจิตธรรมดี มูลนิธิที่ใช้ลมหายใจ ให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ สังคม และศาสนา ทั้งหมดมุ่งสู่เป้าหมาย ความสุขทางใจ เป็นผู้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับคุยข่าวเย็นช่อง 8 เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้านะครับ